สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องใหญ่กันหน่อยนะครับ แนวทางเวชปฏิบัติการดูแลรักษาโควิด สิบเก้า ฉบับล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของไทย
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการปรับตัวครั้งสำคัญเลยนะคะ จากที่เรามองว่าเป็นภาวะฉุกเฉินตอนนี้ก็คือ จัดการแบบโรคประจำถิ่นมากขึ้น
ครับ และที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าอิงตามหลักฐานเชิงประจักษ์ล้วนๆเลย มีการใช้ระบบเกรดประเมินความน่าเชื่อถือด้วย
ใช่ค่ะ หัวใจหลักๆ เลยก็คือการอัปเดตให้สอดคล้องกับข้อมูลสากลล่าสุดจริง ๆ นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงที่เอิ่มชัดเจนมาก โดยเฉพาะการตัดยาบางตัวที่เคยใช้กันเยอะ
ที่ผลการศึกษาอาจจะบอกว่าประโยชน์ไม่ชัดเจน
ๆ ประมาณนั้นเลยค่ะ คือขาดหลักฐานสนับสนุนที่หนักแน่นพอ
โอเคครับ งั้นวันนี้เรามา unpack เรื่องนี้กัน สกัดให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่าอะไรเปลี่ยนไป ทำไมเปลี่ยน และมันกระทบการรักษายังไงบ้าง โดยเฉพาะยาที่คนคุ้นๆชื่อกันอย่างฟาวิพิราเวียกับฟ้าทลายโจรนี่แหละครับ
ค่ะ เริ่มตรงนั้นเลยก็ได้ค่ะ
จุดเปลี่ยนที่ผมว่าชัดมากคือเรื่องฟาวิพิราเวียนี่แหละครับ guideline ใหม่นี้คือไม่แนะนำให้ใช้เลย
ใช่ค่ะ ไม่แนะนำเลย
ใช้คำว่าไม่แนะนำแบบเด็ดขาดเลยนะครับ ระดับคำแนะนำคือ เอ ไอ ไอ ซึ่งถือว่าแรงมาก
ถูกต้องค่ะ เอ ไอ ไอ นี่คือแนะนำอย่างยิ่งว่าไม่ควรใช้ อ้างอิงจากข้อมูลการศึกษาใหญ่ ๆ ระดับโลกเลย ทั้ง Cochrane Review หรือ PlotCOV ที่ผลออกมาค่อนข้างตรงกันว่าเอ่อประโยชน์ในการลดป่วยหนักหรือเสียชีวิตมันไม่ชัดเจน
อืม ครับครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ฟาวิพิราเวียนะคะ สารสกัดฟ้าทะลายโจรเองก็เหมือนกัน คืออยู่ในกลุ่มไม่แนะนำด้วยระดับ เอ ไอ ไอ
ฟ้าทะลายโจรด้วยเลยครับ
ใช่ค่ะ คราวนี้คือมีหลักฐานจากการศึกษา อาร์ ซี ที ที่มีคุณภาพดี ที่ทำในไทยเราเองเลยนะคะ พบว่าประสิทธิผลจริง ๆ ไม่ได้เหนือกว่ายาหลอก หรือแม้แต่การให้เสริมเข้าไปกับยาอื่น
อ๋อ คือใช้มาตรฐานวิทยาศาสตร์เดียวกันมาตัดสินเลย
ใช่ค่ะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนกับสมุนไพรที่แบบว่าเคยเป็นประเด็นถกเถียงกันมานาน
โห การที่ยาสองตัวนี้ที่เคยเป็นแกนหลักมาก ๆ ในช่วงก่อนๆ หายไปจากคำแนะนำหลักนี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่สำคัญมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ เป็นการปรับกระบวนทัศน์เลยทีเดียว
ครับ แล้วทีนี้พอไม่มีสองตัวนี้ แนวทางการรักษาผู้ป่วยนอกเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เปลี่ยนค่ะ ตอนนี้จะเน้นการจำแนกตามความเสี่ยงเป็นหลักเลยค่ะ ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกที่แข็งแรงดี ไม่มีปัจจัยเสี่ยง หรือว่าอาการน้อยมากๆจริงๆ
ครับ
แนวทางใหม่แนะนำชัดเจนเลยค่ะว่า ไม่ต้องให้ยาต้านไวรัส อันนี้ระดับ เอ ไอ เลยนะคะ
เอ้า ไม่ต้องให้ยาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เน้นรักษาตามอาการ พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่น
การไม่ให้ยาในกลุ่มนี้มันมีเหตุผลยังไงครับ นอกจากเรื่องหลักฐาน
ก็เพื่อลดการใช้ยาเกินจำเป็นค่ะ หรือที่เรียกว่า over medicalization แล้วก็เป็นการสงวนยาต้านไวรัสที่มีประสิทธิภาพสูง ไว้สำหรับกลุ่มที่จำเป็นจริง ๆ มากกว่า
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วกลุ่มที่จำเป็นจริง ๆ หรือกลุ่มเสี่ยงสูงล่ะครับ อย่างผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัว แนวทางแนะนำยังไงครับ
กลุ่มนี้สำคัญมากค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงตามเกณฑ์ หรือเริ่มมีอาการปอดอักเสบเล็กน้อย ต้องรีบให้ยาต้านไวรัสให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยค่ะ โดยมีลำดับการเลือกใช้ที่ชัดเจน
มีลำดับด้วย
ใช่ค่ะ อันดับแรกเลยคือ Nirmatrelvir Ritonavir หรือที่เราคุ้นชื่อว่า Paxlovid เอ ไอ ไอ อันนี้เป็นยาทาน ประสิทธิภาพดีมากจากผลของ อี พี ซี เอช อาร์ แต่ว่าข้อควรระวังสำคัญคือเรื่องปฏิกิริยาระหว่างยา หรือ ดี ดี ไอ ต้องเช็คละเอียดมาก
ครับครับ ตัวนี้มีปัญหากับยาอื่นเยอะ
ๆ ใช่ค่ะ ถ้าใช้ Paxlovid ไม่ได้หรือไม่มี ตัวถัดมาคือ Remdesivir เอ ไอ ไอ อันนี้เป็นยาฉีดนะคะ ประสิทธิภาพดีเหมือนกันจากการศึกษา PIONEER ทรี แต่ว่าการให้ สาม วันในผู้ป่วยนอกเนี่ย อืม อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องโลจิสติกส์หรือค่าใช้จ่ายอยู่บ้าง
การต้องไปโรงพยาบาลเพื่อฉีดยา สาม วันติดกันก็อาจจะไม่สะดวกสำหรับทุกคน
ใช่ค่ะ ส่วนทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ ก็คือ Molnupiravir ซี ไอ อันนี้ประสิทธิภาพจะต่ำกว่า สอง ตัวแรกนะคะ จากข้อมูลของ Move Out กับ Panoramic
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ห้ามใช้เด็ดขาดในหญิงตั้งครรภ์เพราะว่ามีข้อมูลเรื่องความเสี่ยงต่อทารกในครรภ์ค่ะ อันนี้ต้องย้ำเลย
ชัดเจนครับ การจัดลำดับแบบนี้ดูมีเหตุผลตามหลักฐาน แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ การเข้าถึงยาอย่าง Paxlovid หรือ Remdesivir สำหรับผู้ป่วยนอก มันมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับในบ้านเราตอนนี้
นั่นแหละค่ะ คือความท้าทายสำคัญเลย ทั้งเรื่องราคาที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เรื่องการกระจายยาให้ทั่วถึงจริง ๆ
ครับ เป็นโจทย์ใหญ่เลยทีเดียว โอเค นั่นคือกลุ่มผู้ป่วยนอก แล้วถ้าอาการหนักขึ้นจนต้องนอนโรงพยาบาล อันนี้แนวทางต่างไปเยอะไหมครับ
สำหรับผู้ป่วยในก็จะมีแนวทางเป็นขั้นบันไดค่ะ ขึ้นอยู่กับความต้องการออกซิเจนของผู้ป่วย
อ๋อ ดูตามออกซิเจน
ใช่ค่ะ ถ้าเริ่มต้องใช้ออกซิเจนแบบ low flow คือใช้สายทางจมูกธรรมดา แนะนำให้ Remdesivir บี ไอ เอ ร่วมกับ Dexamethasone บี ไอ เอ ค่ะ
เด็กซาเมทาโซนนี่คือตัวเดิมที่ใช้กันมานานแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้สำคัญมากจากผลการศึกษา Recovery Trial ที่ช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้ชัดเจนในกลุ่มที่ต้องใช้ออกซิเจน
ครับ แล้วถ้าอาการหนักขึ้นไปอีก ต้องใช้ออกซิเจนแบบ High Flow ผ่านเครื่อง เอช เอฟ เอ็น ซี หรือใส่หน้ากาก เอ็น ไอ วี ล่ะครับ
ถ้าถึงขั้นนั้นแสดงว่าการอักเสบเริ่มรุนแรงมากขึ้น นอกจากเรมเดซิเวียร์กับเด็กซาเมทาโซนแล้ว ต้องพิจารณาเพิ่มยากดภูมิคุ้มกันตัวที่ สอง เข้าไปค่ะ คือบาริซิตินิบหรือโทซิลิซูแมบตัวใดตัวหนึ่ง
อ๋อ เพิ่มยาอีกตัว
ใช่ค่ะ เพื่อช่วยลดการอักเสบที่รุนแรงลง อันนี้ก็อ้างอิงจาก Recovery Trial เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าอาการวิกฤตมาก ๆ ถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจ บทบาทของเรมเดซิเวียร์จะลดลงไปมาก ระดับคำแนะนำแค่ ซี ซี ไอ ตอนนั้นจะเน้นการดูแลประคับประคองแล้วก็ยากดภูมิคุ้มกันเป็นหลักค่ะ
เข้าใจครับ เป็น step ไปตามความรุนแรง
มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจใน guideline นะคะ คือเรื่องภาวะที่เอ่ออาการเหมือนจะดีขึ้นแล้วกลับมาเป็นซ้ำอีก หลังจากหยุดยา
อ๋อ ที่เคยได้ยินว่า Paxlovid Rebound หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แต่ guideline แนะนำให้ใช้คำกลางๆว่า โควิด สิบเก้า Rebound มากกว่า เพราะจริง ๆ แล้วภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าจะไม่ได้รับยาต้านไวรัสเลย หรือได้รับยาตัวอื่นที่ไม่ใช่ Paxlovid ก็ตาม
อ๋อ คือมันไม่ได้เกิดจากยาตัวใดตัวหนึ่งโดยเฉพาะ แต่เป็นเป็นการตอบสนองของร่างกายเอง
ใช่ค่ะ เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของการตอบสนองของร่างกาย อาจจะเกี่ยวกับเชื้อที่ยังหลงเหลืออยู่ในเนื้อเยื่อบางส่วน การจัดการก็คือให้รักษาตามอาการ ไม่จำเป็นต้องเริ่มยาต้านไวรัสซ้ำเป็นกิจวัตรนะคะ แต่ที่สำคัญคือแนะนำให้แยกตัวอีกครั้งเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อค่ะ
ครับครับชัดเจนครับ สรุปแล้วภาพรวมของแนวทางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ เหมือนการปรับตัวครั้งใหญ่ของไทยเราเลยนะครับ สู่การจัดการโควิดที่อิงวิทยาศาสตร์มากขึ้น เข้มข้นขึ้น เทียบเท่าสากลมากขึ้น
ใช่ค่ะ
หัวใจหลักๆ ก็คือเลิกใช้ยาที่หลักฐานไม่ชัดเจนอย่างฟาวิพิราเวียร์หรือฟ้าทะลายโจร และหันไปใช้ยาที่มีประสิทธิภาพสูง ให้ตรงกับกลุ่มเสี่ยงจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ แต่ถึงแม้แนวทางจะชัดเจนขึ้นมากนะคะ ความท้าทายสำคัญเลยก็คือการนำไปปฏิบัติจริงนี่แหละค่ะ ทั้งเรื่องภาระค่าใช้จ่ายของยาใหม่ ๆ ที่สูงขึ้น การจะทำยังไงให้ทุกคนเข้าถึงยาได้อย่างเท่าเทียมกัน แล้วก็การปรับเปลี่ยนความคุ้นเคยเดิมๆของทั้งบุคลากรทางการแพทย์เอง แล้วก็ประชาชนด้วยค่ะ
จริงครับ เป็นความท้าทายที่ต้องช่วยกันหาทางออก แล้วก็มีคำถามที่น่าชวนคิดต่อนะครับ ไอ้เจ้าเชื้อที่อาจหลงเหลือในร่างกาย ที่อาจเป็นสาเหตุของ rebound เนี่ย มันจะเชื่อมโยงกับภาวะลองโควิดที่ดูเรื้อรังที่เรายังหาคำตอบกันอยู่หรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องศึกษากันต่อไป
และที่สำคัญเลยคือ ระบบสาธารณสุขของเราจะบริหารจัดการยังไง ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงมาตรฐานการรักษาใหม่ที่ดีที่สุดนี้ ได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ อันนี้คงเป็นสิ่งที่เราต้องติดตามและหาคำตอบกันต่อไป ในการเดินทางร่วมกับไวรัสนี้ ในฐานะโรคประจำถิ่นนะครับ